สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่อยากทำสวยนะคะ มาทำสวยได้เลยนะคะ ทั้ง สี่ สาขาของอทิตาคลินิกนะคะ ที่รามอินทราศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็ที่ปิ่นเกล้า แล้วก็ที่สยามสแควร์นะคะ วันนี้หมอก็เข้าตรวจนะคะ ที่สาขาปิ่นเกล้านะคะ สาขาปิ่นเกล้าเราอยู่ริมถนนนะคะ จอดรถหน้าคลินิกได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาเพิ่มเติมความดูดีนะคะ ก็แวะมานะคะ งานนี้สวยต้องรอดค่ะ โควิดก็โควิดเถอะ <laughs> ซีซั่นนี้นะคะ ซีซั่นสามนะคะ เราจะไปต่อนะคะ ซีซั่นหน้าเป็นซีซั่นสี่นะคะ เราก็จะสวยรอไปเลย ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ทำหน้าไปนะคะ ใครที่เครียดนะคะ มาทำสวยแก้เซ็งนะคะ เหมือนหมออะค่ะ ทำสวยแก้เครียดนะคะ คนไข้ห้ามคิดมากนะคะ จริงๆโควิดก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนกังวลนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขามีงานวิจัยมี paper มาแล้วนะคะ รองรับว่าสำหรับคนที่ฉีดวัคซีน บี ซี จี ซึ่งเราฉีดมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ก็จะลดความรุนแรงของโรคลง แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าเวลาที่เราได้รับเชื้อไปเนี่ย เราก็จะมีเขาเรียกว่าความรุนแรงต่ำนะคะ ก็จะเห็นว่าคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็จะมีอาการแค่เป็นหวัด ก็จะเหมือนเราเป็นหวัดทั่วๆไป วิธีดูแลป้องกันตัวเองก็คือออกกำลังกายนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็นอนเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกินอาหารที่ให้วิตามินซีเพิ่มนะคะ ผักผลไม้กินเข้าไปเสริมเข้าไปนะคะ วันนี้ปิ่นเกล้าจ้ะ ใครไม่รู้จะทำอะไรนะคะ มาทำสวยแก้เครียดนะคะ สวยต้องรอดนะคะ โควิดนี้นะคะ เอาหน้ารอดก็พอนะคะ เหมือนหมอนะคะ เอาหน้ารอดก็พอ ไม่รู้จะทำอะไรทำสวยไปนะคะ เดี๋ยวอยู่โควิดอยู่บ้านอีกก็ทำหน้าต่อนะคะ ทำหน้าเพิ่ม ใครที่ไม่รู้จะทำอะไรอยู่บ้านซื้อเครื่องทำหน้าไปทำเลยที่บ้านนะคะ รอบนี้สวยต้องรอดนะคะ ก็บอกเลยนะคะ ใครไม่ทำสวยช่วงนี้เปิดมานี่หน้าแก่กว่าเพื่อนแน่นอนบอกเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์มันมานะคะ ทำสวยที่บ้าน ที่ร้านเรามีเครื่องทำหน้านะคะ ก็เป็นเลเซอร์นะคะ หน้ากากเลเซอร์ สามพัน เท่านั้นนะคะ สามพัน เท่านั้นนะคะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ ฟรีเซรั่มให้ด้วยนะคะ สำหรับโควิดนี้นะคะ คุณกนกกรนะคะ ทัก inbox มาเลยนะคะ ทัก inbox มาเลย งานนี้สวยต้องรอดกันไปนะคะ ใครที่อยากเข้ามาพบหมอนะคะ ทัก inbox มานะคะ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรให้ติดต่อกลับด้วย เดี๋ยวหมอโทรหานะคะ แล้วก็อย่าลืมซื้อเครื่องทำหน้าไปทำสวยที่บ้านนะคะ ก็ <laughs> ไลฟ์สดก่อนนะ คนไข้นั่งเพิ่งฉีดหน้ากันเสร็จเลยนะคะ ให้คนไข้ซื้อเครื่องไปทำหน้าที่บ้านนะคะ เรามีมินิไฮฟู สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วเราก็มีหน้ากากเลเซอร์นะคะ ก็เป็นหน้ากากแสงเลเซอร์ที่ทำให้หน้าเราใส อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรก็ทำสวยกันไปค่ะ สวยแก้เซ็งกันไปนะคะ เขาบอกโควิด master นะคะ เราผ่านมาทุกซีซั่น ซีซั่นหน้าเราก็ต้องรอดนะคะ หน้าต้องรอด เรื่องของเรื่องคือหน้าเราต้องสวยรอดทุกซีซั่นนะคะ ยิ่งโควิดมาหน้าหมอยิ่งเด็กไม่รู้เป็นอะไรนะคะ อยู่บ้านว่างๆไม่รู้ทำอะไรทำหน้านะคะ ก็เพื่อนๆอยู่บ้านว่างๆก็ทำหน้าตัวเองกันได้นะคะ หน้าต้องรอดก่อนนะคะ เอาหน้ากากเลเซอร์มาให้เพื่อนๆทางบ้านดูสิ อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ทำหน้าไปนะคะ ชาร์จแบตมาหรือยังหน้ากากเราชาร์จแบตแล้วก็เปิดเครื่องนะคะมีแสงครบทุกสีสีสาขามีที่รามอินทรานะคะศรีนครินทร์อยู่ในซีคอนศรีนครินทร์นะคะแล้วก็ที่ปิ่นเกล้าแล้วก็ที่สยามสแควร์ เจลคุณนิชาถ้าเจลมันหมดใช้ที่มีไปก่อนนะคะแต่ถ้าไม่มีนะคะมาสั่งเจลที่คลินิกจะเป็นเจลวิตามินเซรั่มนะคะทำให้หน้าใสแค่ห้าร้อยบาทโควิดนี้สองขวดแค่ห้าร้อยบาทไปเลยนะคะก็คือหนึ่งฟรีหนึ่งค่ะเอาไว้ไปทำหน้าที่บ้านนะคะหน้าต้องรอดเหมือนเดิมค่ะ เปิดหยิบออกมาให้หน่อยจ้ะ หยิบออกมาให้พี่หน่อยจ้ะ เหมือนเดิมนะคะหน้าต้องรอดพี่ปราณีมาเลยนะคะ เดี๋ยวหน้าไม่ตึงนะคะถ้าเครียดเครียดไปหน้าเหี่ยวนะเตง ที่มาคุยเนี่ยเพราะว่าอย่าเครียดกันนะคะแล้วก็โควิดไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆก็อย่าเครียด เครียดเนี่ยน่ากลัวกว่านะคะความเครียดความวิตกกังวลเยอะนะคะอย่าวิตกกังวลเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหน้าเหี่ยวกันไปนะคะหน้าเหี่ยวเนี่ยเปลืองโบท็อกเข้าไปอีกนะคะเพื่อนๆนี่ หน้ากากเลเซอร์ของเรานะคะเราก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเห็นไหมคะว่ามันเปลี่ยนสีได้แล้วก็ เห็นไหมคะ หน้าเราก็จะสวยตลอดเวลาค่ะเราอยู่เฉยๆหน้าเราก็สวยนะคะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหมอฟรีเซรั่มหน้าใสให้ด้วยนะคะ คุณวิลาพัฒน์นะคะ แล้วก็ปิดเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะมันจะมีแบตเตอรี่ด้วยนะคะชาร์จแบตได้นะคะแล้วก็ นี่นะคะ วิธีเปิดนะคะเราก็สัมผัสตรงนี้นะคะพอดีหมอใส่ถุงมืออาจจะติดยากหน่อย เห็นไหมคะ ฟิลเลอร์ สี่พัน นะคะก็ งานนี้นะคะสวยต้องรอดกันไปนะคะขอหน้ารอดก่อนนะคะ ใช่แล้วใช่แล้วก็จะสวยเหมือนหมอค่ะคนไข้ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะทำให้หน้าเราใสนะคะอยู่บ้านว่างๆไม่รู้ทำอะไร นะคะลดราคากระหน่ำค่ะช่วงนี้ลดแล้วก็แจกแล้วก็แลกแล้วก็แถมกันไปนะคะ <laughs> นี่อยู่ตลาดนัดหรือเปล่า <laughs> มีคนไข้ชอบแซวนี่ต่อหมอเป็นตลาด <laughs> หมอก็นึกว่าอาตายแล้ว นี่คุยกับคนไข้นึกว่าคุยกับเพื่อนสนิทนะคะปล่อยมุกเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ แล้วก็โควิดไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เพื่อนๆก็อย่าเครียดมากนะคะแล้วก็สำคัญเครียดแล้วเราจะหน้าเหี่ยวนะคะต้องอารมณ์ดีด้วยนะคะก็อยากจะมา support จิตใจของทุกคนนะคะอย่าเครียดอย่าวิตกกังวลนะคะแล้วก็หมอนุ่นดูแลให้นะคะส่วนลดส่วนแถมสวยยุคประหยัดนะคะก็แวะมาทำหน้ากันนะคะก็แวะมาเจอกันได้นะคะใครต้องการเข้ามารับบริการวันไหนเนี่ยทัก inbox นะคะแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรนะคะขอใจแลกเบอร์โทรจะร้องเพลงแล้ว <laughs> แลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ อย่าลืมนะคะ ให้เบอร์โทรด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมอจะโทรหา จัดส่งไปรษณีย์ฟรีค่ะ จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะคะ วันนี้เปิดบริการนะคะ ใครอยากทำสวยแวะมาเลยนะคะ ใครอยากจะทำหน้าวันไหนโทร
ใช่
ขอเบอร์โทรนะคะ หมอขอเบอร์โทรติดต่อหานะคะ
ใช่มันก็จะ ติดว่า เราปวดเท้า แล้วก็ อีกข้างหนึ่งเป็น อุ่น แนะนำว่าให้ ด้านเดียว ด้านเดียวที่จะช่วยกระชับไปด้วย ก็อุ่น เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ เรา ไม่อยู่ เออ
สวัสดีนะคะ สมาชิกนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ซื้ออุปกรณ์ทำหน้าไปทำสวยกันเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ ไม่ ไม่ถนัดทำเองที่บ้านนะคะ ก็แวะมาให้หมอทำให้นะคะ เปิดสิจ้า ต้นเดือนก็เปิดสิจ้า
ต้องเช้าไป ไม่ต้อง อันนี้คือ
เขาให้เปิดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยนะคะ คุณพัตตี้นะคะ พบกันนะคะ ใครที่อยากเข้ามาพบหมอนะคะ ก็นัดคิวนะคะ ให้เบอร์โทร โทรหานะคะ ก็เดี๋ยวหมอโทรหานะคะ แล้วก็ ปิ่นเกล้า รู้จักกันไหม ปิ่นเกล้านะคะ
อันนี้คือกากนะอันนี้
คุณทิสากร
แต่ว่า
<laughs> คุณทิสากรดูหน้า
ถ้าเกิดให้ให้เรา ใช้ เรา จะ
<laughs> เงินเดือนออกแล้วแวะมานะพี่ปานี โอ้ถ้าระดับพี่ปานีรอเงินเดือนออกนี่ตายกรอบกันทั้งประเทศแล้วค่ะ
ถ้าเกิด
อ่ะก็ร้านเรานะคะ อยู่ริมถนนใหญ่นะคะ ก็มองเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็จอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ
ทำให้เกิด
โควิด เขาเรียกโควิด master นะคะ หน้าต้องรอดนะคะ หน้าต้องรอดนะคะ สวยไปก่อนนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้เครียดนะคะ เครียดแล้วเดี๋ยวจะเหี่ยวนะคะ ถ้าเครียดปุ๊บเนี่ย เราจะเปลืองโบท็อกซ์หนักกว่าเดิมนะคะ บอกเลยนะคะ แล้วก็จะเปลืองฟิลเลอร์ด้วย อย่าเครียดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้มี
เราสามารถป้องกันตัวเองได้นะคะ ด้วยการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ สำคัญคือนอนค่ะ คนไข้นอนจำศีลกันไปเลยนะคะ เอาไม่ใช่นะ นั่นเป็นหมี <laughs> เอาไม่ใช่ นอนเยอะๆ เสร็จคนไข้บอกฟื้นขึ้นมาอีกที หนูกลายร่างกลายเป็นหมีเลยค่ะหมอ <laughs> เพราะหมอบอกให้หนูนอนเยอะ ไม่ใช่นะคนไข้ เราต้องนอนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ ผักผลไม้นะคะ อย่ากินอาหารมัน อย่ากินอาหารหวานเยอะนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าอ้วนลุกมาลดน้ำหนักเลยนะคะ ก็ลดแข่งกันนะคะ หมอก็ลดนะคะ ลดมาแล้ว สามสิบ โลนะคะ เพื่อนๆไปดูรีวิวในอดีตชาติได้นะคะ อดีตชาติของหมอ <laughs> เป็นช้าง เพื่อนๆบอกว่าจำหมอแทบไม่ได้เลยนะคะ ก็ไปดูหมอได้ใน YouTube นะคะ ก็ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ มุกตลกมาเต็มนะคะ มา entertain คนไข้ จะว่าจะไปเปิดคณะตลกแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าฮามากนะคะ แล้วก็มีเซรั่มราคาพิเศษนะคะ แล้วก็มีหน้ากากเลเซอร์ มีเครื่อง มีเครื่อง mini HIFU ยกหน้าทำให้หน้าเนี่ยใส แล้วก็ตึงด้วย แล้วก็ยกกระชับด้วยนะคะ เอาไปทำที่บ้านได้ สามพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยราคาเบาๆกันไปนะคะ แล้วก็ใครที่อยากทำหน้าวันนี้แวะมาได้เลย ส่วนลดส่วนแถมมาเพียบนะคะ ใครต้องการนัดคิววันไหนทัก inbox นะคะ ทัก inbox แล้วก็โทรมานะคะ
เดี๋ยวกำลังออกเลย
คุณนงนุชว่า entertain มากนะคะ คุณพัดยศทัก inbox มาค่ะ คุณพัดยศปะสลัดปะคะ อ่านยากมากเลยอะค่ะ อ่านชื่อไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหมออ่านผิดขอประทานโทษนะคะ น่าจะอ่านว่าพัดยศ ประสลัดหรือเปล่า <laughs> น่าจะอ่านผิดนะคะ ขายยาลดน้ำหนักสิ นี่เป็นพรีเซนเตอร์เองนะตัวเองนะคะ ก็กล่องหนึ่งนะคะ ก็เหลือราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ลดราคากันไปนะคะ แล้วก็สำหรับตัว ดีท็อกนะคะ จะเป็นกล่องสีเขียวให้ซื้อสอง ซื้อสามกล่องราคาแค่พันเดียว นี้เลย สามกล่องพันเดียวนะคะ กินก่อนนอนนะคะ ให้สามกล่องพัน สามกล่องพัน
อีอันเย็นใช่ไหม
คนไข้เสร็จแล้วโทรมาสั่งได้นะ <laughs> โทรมาสั่งหน้ากากเพิ่ม <laughs> คนไข้บอกว่าจะกลับบ้านแล้วยังทักอีก <laughs> บ๊ายบายค่ะ เซรั่มห้าร้อยบาทนะคะ เซรั่มห้าร้อยบาท แล้วก็ยาลดน้ำหนักเนี่ย สามกล่อง หนึ่งกล่องกินได้สิบห้าวันนะคะ ก็คือ สี่สิบห้าวันแค่พันเดียวนะคะ ถูกมาก ถูกกว่ายาลดน้ำหนักยี่ห้อไหนๆในสากลนี้เลยนะคะ บอกเลย ลดได้จริงดูหมอเป็นตัวอย่างนะคะ ผอม ผอมลงไปตั้งเกือบ สามสิบ โลนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ยาตัวเองเลย แล้วก็มีแพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ ก็ดูรีวิวได้นะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากพบหมอนะคะ ก็ทัก inbox มานะคะ ก็ขอชื่อเบอร์ติดต่อกลับนะคะ หมอจะได้โทรหาได้นะคะ ดูทำท่าโทรศัพท์ <laughs> ถ้าไม่ทิ้งเบอร์โทรติดต่อกลับไม่ได้นะ จองเลยนะคะ พี่ปานีบอกจองเลยนะคะ โอนมาเลยค่ะ พี่ปานีเราส่งไปรษณีย์ให้ฟรีนะคะ เราส่งไปรษณีย์ให้ฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับสมาชิกที่อยากเจอหมอนุ่นนะคะ อยากปรับรูปหน้านะคะ ก็ทัก inbox มานะคะ แล้วก็ขอเบอร์โทร เดี๋ยวหมอโทรเข้าไปให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็มาเจอหมอได้ที่อาทิตาคลินิกนะคะ วันนี้ก็เจอหมอได้ที่คลินิกนะคะ ใครที่อยากมาทำสวยวันนี้โปรโมชั่นเพียบ ส่วนลดส่วนแถมเพียบนะคะ ใหม่น้ำนะคะ ก็ลดราคากระหน่ำให้เลยนะคะ ก็ใครอยากได้โปรราคาพิเศษก็แค่แวะมาเจอกันที่ปิ่นเกล้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ฉีดร่องหว่างคิ้วเหรอ ถ้าเป็นโบท็อกก็ ถ้าเป็นนาโบตะ สองพัน นะคะ คนไข้ แต่ถ้าเป็นไหมน้ำก็ประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาท อาจจะต้องฉีดสองอย่าง แต่ตอนนี้เหมือนเดาเลยอะค่ะคนไข้ คุณเอกพงศ์ พอดียังไม่เห็นร่องคิ้ว คนไข้เลยไม่รู้ว่าจะต้องใช้อะไรนะคะ ก็เหมือนเดาๆไปก่อนนะคะ ก็พูดแบบกว้างๆไปก่อน ดื้อโบท็อกคุณน้องนินนะคะ ก็ฉีดเป็นไหมน้ำค่ะ ไหมน้ำฉีดทั่วหน้าได้เลยนะคะ คุณน้องนินมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นราคาพิเศษวันนี้ วันนี้ <laughs> โบท็อกนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวยเวอร์ อ๋อ เขาบอกดื้อโบไปแล้วนี่ ดื้อโบเราก็จัดไหมน้ำไปนะคะ ไหมน้ำเหลือ สี่พัน บาทนะคะ ฉีดตึงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำให้ริ้วรอยเนี่ยจางลงแบบเห็นได้ชัด พี่ปานีมาเลยมาฉีดไหมน้ำวันนี้เลย ขับรถมาแป๊บเดียว <laughs> คุณเอกพงศ์เข้ามาพบหมอนะคะ ก็ทัก inbox เข้ามานะคะ แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อแล้วก็ทิ้งรูปไว้ ส่งรูปเข้ามาใน inbox นะคะ ใครอยากปรึกษาเนี่ย ส่งรูปเข้ามาใน inbox ขอรูปหน้าตรงนะคะ แบบไม่ใช้แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรติดต่อกลับพร้อมชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ วันนี้ปิ่นเกล้าค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้รถไม่ติดมาได้นะคะ เจอกันที่ปิ่นเกล้า หมอลาไปแล้วนะคะ อยู่ที่ปิ่นเกล้าค่ะ